โอเคครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง โฟร์ ซี Game TH นะครับผม วันนี้ผมก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำอีกแล้วเช่นเคยนะครับผม ก็เป็นการรับไอเทมนะครับผม หน้าเว็บ เอ เอฟ นะครับผม ก่อนอื่นเราเปิดเว็บ เอ เอฟ ขึ้นมา แล้วก็เข้าสู่เว็บไซต์นะครับผม โอเค กดเข้าสู่เว็บไซต์ไปเลย พอเราเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ของ เอ เอฟ แล้วนะครับ ก็เรามาที่ตรงนี้เลยนะครับผม ที่เป็นรูปนกนะครับผม ตรงนี้ตามเมาส์เลยนะครับ กดเข้าไปเลย ปั๊บ เราทำการล็อกอินก่อนเลยครับผม ล็อกอินรหัสของตัวเองนะครับผม พอเราล็อกอินเข้ามาในระบบเสร็จแล้วนะครับผม ให้กดมาตรงที่ Event Center นะครับผม ตรงนี้เลย กดมาปั๊บนะครับผม แล้วก็เข้ามาที่ เข้ามาที่ตรงนี้เลยนะครับผม ตรงนี้นะครับผมที่เป็นรูปปืน sniper นะครับผม แล้วก็ ยี่สิบสาม ล้านตรงนี้นะครับผม เข้าร่วมกิจกรรมไปเลย ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับผม เรามาดูแต้มตรงนี้นะครับผม เอฟ ที Point นะครับผม ตอนนี้ผมมี point อยู่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับผม point นี้เราจะได้จากที่ไหนนะครับผม เราจะได้จากการสะสมเวลาในการเล่นเกมนะครับ เรามากดดูที่เงื่อนไขตรงนี้นะครับผม อ่า เมื่อเราเล่นนะครับผม เล่นจนจบเกมตั้งแต่ สิบ นาทีขึ้นไปนะครับผม จะได้รับ ยี่สิบ เอฟ พี นะครับผม กรณีรายละเอียดก็ตามนี้นะครับผม ก็คือการหลักๆก็คือการเล่นสะสมเวลานั่นเองนะครับผม แล้วก็เขาก็จะให้ point มาแบบนี้นะครับผม แล้ว point แบบนี้นะครับ เอฟ ที point นะครับ ก็สามารถแลก อ่า แลกอันนี้ได้นะครับผม นี่นะครับผมที่เป็นที่เป็นสีน้ำตาลนะครับผม ส่วนส่วนสีน้ำเงินนี้เราไม่สามารถแลกได้นะครับผม ก็จะแลกได้เฉพาะอันสีน้ำตาลนะครับ ก็จะมี ปืนนี้ก็จะเป็นร้อย point นะครับผม อ่า เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแลก อ่า จะมาแลก sniper นะครับผม ก็แลกไปนะครับ หนึ่งร้อย point ครับผม แลก โอเค กดแลกไปนะครับผม โอเค ผมแลกไป เมื่อผมแลกไปแล้วนะครับผม point มันก็จะเพิ่มขึ้นเป็นสองร้อยนะครับ เมื่อกี้นี้ point มันแค่ร้อยเดียวนะครับผม แต่เมื่อเราแลกไปแล้วนะครับ point มันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อย่าง อ่า ตรงนี้นะครับผมแลก อี เอ็กซ์ พี ไป ห้าสิบ point นะครับผม อ่า ผมจะลองกดแลกดู กดแลก อ่า โอเค ห้าสิบ point ใช่ไหมครับผม กดแลกไปนะครับผม อ่า คอยดู อ่า เราเลื่อนลงมาดูนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะเพิ่มขึ้นมาอีก ห้าสิบ นะครับผม ถูกไหม อ่า ผมก็จะกดแลกอีกครับผม ผมจะแลกเป็น อี เอ็กซ์ พี นะครับผม เพราะว่าผมอยากจะไปถึง สาม ดาวเร็วๆนะครับผม อ่า โอเค ตอนนี้ผมเหลืออยู่ สามร้อย point นะครับผม ผมก็จะ อ่า แลกเป็น อย่างแรกขอแลกเป็น อี เอ็กซ์ พี หมดเลยแล้วกันนะครับผม อ่า แลกไปเลย โอเค ตอนนี้ผมเหลือที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับผม ผมไม่สามารถแลกอะไรได้แล้วนะครับผม หรือว่าผมก็คือผมไม่อยากจะแลกอะไรอีกแล้วนะครับผม ผมแค่นี้พอนะครับผม เมื่อเราแลกของเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะไปอยู่ไหนถูกไหมครับ อ่า มันจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับผม ที่เป็นรูปดาวนะครับผม My Arena หรือเปล่านะครับผม น่าจะประมาณนั้นนะ นี่ครับ ของก็จะอยู่ที่นี่นะครับผม แล้วกดเปิดไปเลยครับผม เปิดนะครับผม อ่า อันนี้ผมไม่ได้ปืน ไม่ได้ปืน sniper นะครับผม แต่ว่าได้เป็นไอเทมอื่นมาแทนนะครับผม ก็ปิดไป อ่า ปิดไปนะครับผม แล้วก็ส่วน อี เอ็กซ์ พี ผมก็จะเปิดให้หมดเลยนะครับผม เปิด โอเค เปิด อ่า อันนี้ผมได้ อี เอ็กซ์ พี หกแสนนะครับผม โอ้โห แลกมา ห้าสิบ นะครับผม ได้ หกแสนเลยนะครับผม อ่า ยังเหลืออีกนะครับผม ก็เปิดไปให้หมดเลย เปิดฟึบ โอ้ อันนี้ได้ สองแสนครับผม มันก็จะสุ่มให้นะครับผม อ่า ดูเหมือนว่ามันจะสุ่มให้เรานะ อ่า เปิดให้หมดเลย เดี๋ยวผมจะเปิดให้หมดเลยนะครับผม โอเค เปิด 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 อ่า ผมได้ อ่า เมื่อกี้ผมได้กดเปิด อี เอ็กซ์ พี หกแสนไปนะครับผม ผมได้ทั้งหมดนะครับ ไอเทมที่ผมแลกมาวันนี้นะครับผม ผมได้ อี เอ็กซ์ พี หกแสนนะครับผม แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี สองแสนนะครับผม แล้วก็ หนึ่งแสนนะครับ แล้วก็เป็น Big Bomb นะครับ แสนห้านะครับผม โอเค เราไปดู อ่า เราไปดู อี เอ็กซ์ พี ที่เรามีในเกมตอนนี้นะครับผม ผมมี อี เอ็กซ์ พี อยู่ที่ หนึ่งล้านนะครับผม เจ็ดแสน เฮ้ย ไม่ใช่ ผมมี อี เอ็กซ์ พี อยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านนะครับผม สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับผม โอเค ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะกดออกรหัสไปก่อนนะครับผม แล้วเราค่อยมาเข้าใหม่นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะเปิด อี เอ็กซ์ พี ให้หมดเลย โอเค ตอนนี้ผมก็ได้เปิดไอเทมที่แลกมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะเข้าเกมให้ดูนะครับว่ามันได้จริงหรือเปล่านะครับผม โอเค ตอนนี้เราเข้ามาสู่เกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ก่อนอื่นเราไปดูกันที่ อี เอ็กซ์ พี กันก่อนเลยนะครับผม อี เอ็กซ์ พี ผมเมื่อกี้คือ สิบเจ็ด ล้านนะครับผม สิบเจ็ดล้านเก้าแสนสามหมื่นนะ น่าจะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ผมก็ได้ไปเปิด อี เอ็กซ์ พี มาแล้วครับผม ก็เพิ่มมาอ่าหกแสนนะครับผม แล้วก็อีก สองแสน แล้วก็อีก หนึ่งแสน ก็รวมกันแล้วเป็น หก เจ็ด แปด เก้า นะครับผม เก้าแสน นะครับผม นะเปิดมา เก้าแสน เลย โอเค เกือบล้านนะครับผม ก็ได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มมา เก้าแสน นะครับผม เราเราไปดูที่ไอเทมนะครับผม ไอเทม เมื่อกี้ผมเปิดได้บอมแสนนะครับผม big bomb นะครับแสนห้านะครับผม นี่ครับสามแพ็คนะครับผม แล้วมาเปิดกันเลย ปึ้มนะครับ ได้เงินพันห้าแล้วก็ได้คูณสองนะครับผม อ่า เปิดอีก ได้เงินพันห้า อ่า ได้เป็นเพิ่มอาวุธนะ โอ้ ได้เงินห้าร้อย แล้วก็ได้เปลี่ยนสีชื่อ โอเค ก็หมดแค่เท่านี้นะครับผม สำหรับคลิปวันนี้ก็ อ่า ผมก็อยากจะมาแนะนำวิธีดีๆนะครับผม สำหรับคนที่ ไม่อยากจะเติมเกมนี้นะครับผม อยากจะเข้ามาเล่นเฉยๆนะครับผม เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะ ไปรีวิวปืนนี้นะครับผม เป็นปืน อ่า พระเจ้าตากนะครับผม หรือว่า เป็นปืนโจรสลัดนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปรีวิวปืนนี้กัน เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยผมขอเวลาไป ทำการใส่เกราะแต่งตัวอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม โอเค โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการไปแต่งตัวใส่เกราะอะไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอ้ย เดี๋ยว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 เหมือนผมจะลืมใส่อันนึงนะเนี่ย เอ้า ผมลืม ลืมใส่อันนึงอ่ะ เดี๋ยวผมต้องไปซื้อก่อนนะครับผม ไม่ได้ ไม่ได้ ผมลืมซื้อไอ้เจ้านี่นะครับผม นะผมลืมซื้อไอ้นี่นะครับผม ซื้อไอ้นี่พันเจ็ดปั๊บ อ่าโอเค ตอนนี้เราก็ แต่งตัวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปหาห้องเล่นกันเลย โอเค เดี๋ยวจะตัดไปที่ เราได้เริ่มเกมเลยก็แล้วกันนะครับผม ไปเลย โอเคครับผม ตอนนี้เราเข้ามาสู่เกมไปที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โดนไป เดี๋ยวเราจะมารีวิวปืนนี้นะครับผม ผมจะพูดถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียของมันนะครับผม สำหรับข้อดีปืนนี้นะครับผมคือซูมไกลนะครับผม ซูมแบบโคตรไกลนะครับผม แล้วก็ตรง scope เนี่ยจะไม่มีจะไม่มีสีดำบังนะครับ ตรงรอบๆนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวขอยิงก่อน ขอยิงก่อน ส่วนข้อเสียก็จะเป็น เป็นเรื่องของการ reload กระสุนปืนนะครับผม ปืนนี้จะ reload กระสุนปืนช้ามากนะครับผม ไม่ว่าไม่ว่าจะยิงจะ อะไรคือช้าไปหมดนะครับผม แต่ผมผมผม แต่ผมคิดว่ามันสำหรับผมนะ ผมคิดว่าปืนเนี้ย ผมแม่นเว้ย ไม่รู้เป็นไร คือผมแม่นแล้วผมคิดว่าแบบมันยิงไปแล้วแบบมันชัวร์ มันยิงไปคือมันชัวร์ มันโดนคือมันตายอะไรประมาณนั้นอ่ะ ผมคิดว่านะ แต่แต่ผมต้องใช้เวลากับมันสักหน่อยนึงนะ อ่ะข้างหลังผมตัวหนึ่งตรงกล่องสาม ไม่โดนครับ ผมคิดว่าปืนเนี้ยมันชัวร์เว้ย มันอาจจะแบบเป็นปืนที่เหมาะสำหรับคนค่อนข้างที่แบบว่าใจเย็นหน่อยๆอ่ะ คือใจเย็นเลยล่ะ ค่อยๆเล็งอะไรประมาณนั้นอ่ะ มาดูกันว่าผมจะได้ที่เท่าไหร่ อ่า มาดูกัน มันซูมแล้วแบบข้างหลังมันไม่มีอะไรบังนะครับผม เห็นไหม ผมยิงโดนแขนยังตายอ่ะ คิดเอา อ่าเด้งเข้าหัวเฉยเลย ผมยิงคือมันชัวร์นะครับผม ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ด้วยความรู้สึกของผมอ่ะ คือผมคิดว่าปืนเนี้ยมันชัวร์เว้ย คือมันยิงแล้วแบบมันชัวร์ มันคือโดนแล้วคือตายอะไรประมาณนั้นอ่ะ เห็นไหม อ่าไม่ตายโดนขา โดน ตัวหน้าคอมยิงนะครับผม อ่ะเห็นไหม ผมขึ้น ผมขึ้นที่หนึ่งอ่ะ คิดเอาอ่ะ เออ อ่ะโดน โดน โดน เอา แล้ว แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งของปืนนี้คือนะครับผม อ่ะดู ดูแรงดีดนะ เห็นไหม แรงดีดไม่เยอะครับทุกคน มันก็เลยยิงง่ายนะครับผม ผมไม่รู้ว่า ไม่รู้เหมือนกันนะ มันอาจจะเป็นอ่าเรื่องของสเกลปืนนะครับผมว่าเขาอาจจะปรับสมดุลอะไรเงี้ย อาจจะแบบให้มัน ให้มันยิงได้ช้า แต่ว่ามันยิงได้ชัวร์ หรือว่ามันแบบ แรงดีดมันน้อยอะไรเงี้ย สนุกครับ ยิงปืนเนี้ยสนุกจริงๆ มันคือมัน มันไม่ดีดอ่ะ เออ มันดีดไม่เยอะอ่ะ โอ้ย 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 เสียเปรียบครับผม ผมจะพยายามไม่ reload กระสุนนะ โอ้โห ไม่ตาย สิบสี่ต่อเจ็ดแล้วครับผม ตอนนี้พูดไปเล่นไปนะครับผม ชิวๆนะครับผม อ่าสำหรับเพื่อนๆที่นั่งดูคลิปวิดีโอตอนนี้ถ้ายังไม่กดไลค์ก็กดไลค์ได้เลยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่กดไลค์แล้วก็ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่คอยแบบสนับสนุนอะไรเงี้ย แล้วก็อย่าลืมนะครับผมสำคัญเลย กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยครับผมแหม แล้วถ้าเกิดว่ามีอะไรดีๆอะไรอัปเดตเนี่ยผมก็จะเอามาบอกนะครับผม ยิงโดนนะครับเมื่อกี้ไม่ไม่ตายนะครับผม แน่แน่แน่ใจเย็นใจเย็น เปลี่ยนกระสุนกันครับผมเฮ้ยข้างหลังมีตัว เป้งโดน เป้ง โดนไม่โดนตะโกนไว้ก่อน เอ้า โอ้โหสิบหกต่อเก้าแล้วครับผม สกอร์ไม่ไปไหนครับผม ไม่ได้ไม่ค่อยได้บูนะ จ้าเอ๋โอ้ย เฮ้ย เอ้ย หน้าโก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  อ่าเปลี่ยนกระสุนก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเห็นนะเมื่อกี้ เหมือนเห็นเหมือนเห็นเหมือนเห็น น่าจะอยู่แคบครับผม ตรงนี้ก็มีเอ้ยนั่นไงแคบแคบหรอแคบหรอ โอ้โห เข้าหัวไปครับผม เฮ้ยยี่สิบเอ็ดอุ้ยเขานำแล้วครับผมตอนนี้สามดาวนำผมแล้ว เดี๋ยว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 ใจเย็นโอ้โหไม่โดน จะไปไหนจะไปไหนไม่ตาย เอาโดนหลอยหลังซะได้ ปืนนี้ไม่ไม่มีขายนะครับผมไม่มีขายนะปืนนี้ถ้าใครอยากได้ต้องสุ่มเอานะครับผม ต้องสุ่มเอาต้องอ่าเติมบัตรนะครับผมเติมบัตรเข้าไปแล้วก็ไปทำการสุ่มกันนะครับผม สุ่มเปิดเปิดกล่องเฮ้ยตัวอะไรวะสวยว่ะ เป้ง <laughs> เอ้ย อ้าว เฮ้ยในกล่องในกล่องมีเอา โอ้โหเขายี่สิบเจ็ดตัวแล้วเนี่ยเขาจะเขาจะเกมแล้วเนี่ย ทำเล่นนะครับผม เป้งอุ้ย อุ้ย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  นั่นแน่ มัวแต่เร็งนะครับผมเมื่อกี้ผม อะไรเขาเรียกว่าอะไรใจเย็นนะ โอเคจบเกมครับผมอยู่ที่อันดับสามครับผม จบไปด้วยที่สกอร์ยี่สิบหกต่อสิบสี่นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เกมก็ได้จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมผมขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมนะครับผมหน้าแฟนเพจ SF นะครับผมเขาแจก อี เอ็กซ์ พี นะครับผมวันละ ห้าแสน แล้วก็มีไอเทมต่างๆนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมที่ผมอ่าแนะนำในวันนี้นะครับผมสามารถล็อกอินแล้วก็เข้าไปรับไอเทมกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอแค่นี้ครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย